พี่บุ๊คขอนำคลิปดวงรายวันนะคะ มารวบรวมไว้เป็นคลิปเดียวเลยนะคะ ลองไล่ดูคนเกิดตั้งแต่วันอาทิตย์ไปจนถึงวันเสาร์ค่ะ
ดวงรายวันสำหรับเพื่อนที่เพื่อนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ เพื่อนๆที่เกิดวันอาทิตย์คะต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยวันนี้ มันเป็นวันที่ปัญหาอะไรเนี่ยมันได้คลี่คลายลงไปแล้วนะคะเรียกว่าคุณจะพบเจอในสิ่งที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าคุณยังรู้สึกว่าเศร้าเสียใจกับอาการกระทำหรืออดีตที่ผ่านมานะคะทำให้วันนี้คุณยังมีความเศร้าโศกอยู่นะจริงๆแล้วเนี่ยคุณสามารถคอนโทรลดูแลเหตุการณ์อะไรได้อยู่ในการควบคุมของคุณอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นปรับที่อารมณ์ของคุณดีกว่านะคะอดีตผ่านไปแล้วก็ขอให้มันเป็นเพียงบทเรียนนะแล้วก็ก้าวไปข้างหน้าดีกว่านะคะโอเคไว้เจอกันวันพรุ่งนี้เกิดวันจันทร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ
เพื่อนๆที่ค่ะ
เพื่อนๆที่เกิดวันจันทร์คะต้องบอกว่าวันนี้เป็นวันที่คุณรู้สึกเบื่อหน่ายนะจะเบื่อหน่ายในการทำงานมากเลยนะคะใจจริงอ่ะไม่อยากไปทำงานจริงๆแล้วคุณมีโอกาสที่อยากจะเหมือนกับว่าจบอยากจะลาออกไปด้วยซ้ำนะคะโอ้ยจริงบอกแบบนี้ดีกว่าคนวันจันทร์คะวันนี้นะคะถ้าไม่อยากไปทำงานนะคะเรา ไม่ไปทำงานก่อนละกันนะแล้วก็พักอยู่ดูแลหัวจิตหัวใจตัวเองนะคะแต่ถ้าคนทำธุรกิจล่ะคนทำธุรกิจเนี่ยถึงแม้จะเบื่องานนะแต่เขาก็จำไปจำจำใจต้องไปถูกไหมคะแต่ว่าการทำงานจะต้องเป็นในลักษณะเหมือนกับเดินทางไปนู่นมานี่นะคะแล้วก็ใช้ความรู้ที่คุณมีอยู่ภายในเนี่ยค่ะดึงเอาออกมาใช้แบบนั้นนะคะสำหรับคนทำธุรกิจนะวันนี้เป็นวันเซ็งๆสำหรับคนวันจันทร์ละกันค่ะวันอังคารคะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ
เพื่อนๆที่เกิดค่ะ
คนวันอังคารคะวันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันดีของคุณเลยนะคะคุณคิดอยากจะทำอะไรนะคะบางคนอยากจะซื้อบ้านซื้อรถซื้อที่ดินอสังหาริมทรัพย์นะคะสามารถซื้อได้เลยนะคะแล้วก็การทำงานอะไรของคุณเนี่ยคุณจะเป็นคนที่มีความเป็นผู้ใหญ่เกินตัวนะคะปกติคนเกิดวันอังคารเป็นคนสายบุกสายลุยแต่วันนี้มีความนิ่งแล้วก็เป็นคนที่ชอบดูแลคนอื่นนะคะในวันนี้นะและวันนี้โดยเฉพาะการดูแลของคุณเนี่ยคุณจะดูแลเหมือนกับคนในครอบครัวนะคะส่วนเรื่องการเงินอุ้ยจะซื้อนู่นซื้อนี่การเงินไม่มีปัญหาเลยนะคะคนวันอังคารวันนี้ถือว่าเป็นวันดีสำหรับคุณหนึ่งวันเช่นกันค่ะพุธคะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ
เพื่อนๆที่เกิดวัน
โอ้โห คนวันพุธคะ วันนี้ก็เป็นวันดวงดีของคุณเช่นกันนะคะ วันนี้เนี่ยจะเป็นวันที่คุณจะมีความรู้สึกนิ่งๆ เป็นผู้ใหญ่นะคะ จะคิดอะไรเนี่ย คุณสามารถ ความคิดของคุณสามารถช่วยแก้ไขปัญหาให้คนอื่นได้ด้วยนะคะ ในขณะที่คุณเองก็มีความสุข และคนที่มารับการช่วยเหลือจากคุณก็มีความสุขนะคะ ตัวคุณจะมีความรู้สึกว่าชอบดูแลคนอื่นนะ มีความรู้สึกเหมือนดูแลแบบว่าเป็นห่วงเป็นใยอะไรแบบนี้นะคะ หรือบางคนเนี่ยที่มีการเดินทางนะคะ ไปนู่นมานี่นะ ต้องบอกว่ายิ่งเดินทางของการทำงานเนี่ยมันโดยหน้าที่นะคะ แต่เวลาคุณไปที่ไหนเนี่ยคุณจะมีเสน่ห์ต่อคนอื่นเสมอ เพราะความมีน้ำจิตน้ำใจของคุณนะคะ แล้วคุณก็จะมีความสุขกันแหละ วันนี้สำหรับคนวันพุธ ถือว่าก็เป็นวันดีอีกหนึ่งวันเช่นกันค่ะพฤหัสคะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ
คนเกิดวันค่ะ
คนเกิดวันพฤหัสคะ ปกติคนวันพฤหัสเป็นคนที่เจ้าหลักการมีเหตุมีผลนะคะ เวลาจะคิดอะไรมีเหตุมีผลและการพูดของคุณก็จะเป็นคนที่พูดแล้วดูน่าเชื่อถือนะคะ แต่ต้องบอกว่าวันนี้จะเป็นวันที่คุณอาจจะมีอารมณ์ใจร้อนกว่าปกตินะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความรักนะคะ ต้องระวังการทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่คุณรักนะคะ หรืออาจจะมีปัญหากับคนใกล้ชิดได้นะคะ แต่ไม่ต้องกลัวนะคะ เพราะว่า คุณจะเชื่อในกฎของการกระทำอยู่แล้วนะคะ สิ่งที่คุณเคยทำไว้แล้วมันเป็นสิ่งที่ดี มันก็ยังคงดีต่อตัวคุณเอง เอาในทางกลับกันล่ะ ถ้าเกิดคุณทำไม่ดีไว้ อ้าวระวังนะคะ สิ่งนั้นมันจะกลับมาแบบบูมเมอแรงเลยนะคะ แต่พูดไปอย่างนั้นแหละ วันนี้คุณก็ยังมีความสุขนะคะ คุณยังอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุขนะคะ การเงินการทองไม่มีปัญหานะคะ ระวังเรื่องการขัดแย้งนะคะ คนเกิดวันศุกร์คะมาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ คนเกิดวันศุกร์คะต้องบอกว่าวันนี้นะคะจะเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่าเอ่อคุณอาจจะปลีกตัวออกจากสังคมหน่อยนะคะ คุณอยากจะอยู่คนเดียวเพื่อเหมือนกับว่ามีการพักกายพักใจเลยนะคะ แล้วก็วิวินิจวิเคราะห์ตัวเองอะค่ะ ถึงอดีตที่เคยทำมาแล้วนะคะ แล้ววันนี้มันจะเป็นวันที่คุณจะมีความรู้สึกเครียดกังวลนะคะ ก็ ต้องเชื่อแบบนี้ค่ะ เชื่อใน law of action นะคะ คือกฎของการกระทำดีกว่าค่ะ สิ่งที่คุณเคยทำมาแล้ว แล้วมันเป็นเรื่องดี มันก็ย่อมจะส่งผลดีต่อคุณนะคะ ขอให้คุณมีกำลังใจนะคะ ต่อสู้เพื่อไปสู่วันพรุ่งนี้ เรียกว่า ก็เรียกว่ามีเหมือนกับว่าต่อสู้กับเรื่องที่มันไม่ดีด้วยทัศนคติ mindset ที่ดีดีกว่าเสาร์คะ
คนเกิดวัน
มาดูดวงประจำวันนี้กันนะคะ คนเกิดวันเสาร์คะ วันนี้ต้องบอกว่าเป็นวันที่คุณมีความรู้สึกว่าคุณเป็นคน safety first ก่อนนะคะ จะให้คุณลงทุนหรือทำอะไร ถ้าคุณรู้สึกไม่มั่นใจนะคะ วันนั้นจะเป็นวันที่คุณไม่กล้าทำอะไรนะคะ ปกติคนวันเสาร์เป็นคนที่เวลาจะคิดทำอะไรก็จะคิดละเอียดอยู่แล้วนะ วันนั้นก็คือบุคลิกลักษณะของคุณจะเป็นเช่นนั้นเลยนะคะ คิดแล้วเหมือนกับว่าลงทุนได้ไม่คุ้มเสีย คุณไม่ลงทุนนะคะ แล้วคุณก็จะเก็บเงินไว้เฉยๆอะไรแบบนี้นะ แต่จริงๆต้องบอกว่าในสิ่งของการลงทุนการทำงานเนี่ย คุณทำได้คุณสามารถร่วมหุ้นกับเพื่อนฝูงอะไรได้ด้วยนะคะ รวมถึงการทำอะไรเกี่ยวกับเรื่องงานที่ได้ดีลกับคนอื่น รวมถึงออกไปข้างนอก คุยกับ คุยกับต่างชาติต่างภาษาอะไรคุณทำได้เลยนะคะ คนวันเสาร์อย่ากังวลจนเกินไปค่ะ
เมื่อได้รับชมรับฟังครบหมดแล้วนะคะ ใครดวงดีเราดีใจด้วยนะคะ ใครดวงที่มีปัญหาหน่อยนะคะ ไม่ต้องซีเรียสอะไรนะคะ ก็ต่อสู้ฝ่าฟันไปดีกว่าค่ะ ชีวิตเรายังไงก็ต้องมีอุปสรรคเพื่อให้เราต่อสู้กันนะคะ ไว้เจอกันพรุ่งนี้วันพรุ่งนี้ค่ะ